สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาเนาะอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวก็สิมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของสาวบัวให้พี่ให้น้องฟังคือเก่าเนาะต่อจาก อ่าตอนที่ตอนที่แล้วเนาะหรือว่าต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่สาวบัวได้มาเล่าเรื่องราวประสบการณ์หรือว่าแชร์ประสบการณ์ให้พี่ให้น้องหลายๆคนได้รับชมรับฟังเพื่อสิได้เป็นอุทาหรณ์หรือว่าสิได้เป็นคติเตือนใจให้กับหลายๆคนว่า บ่ว่าเราสิเดินทางไปไสก็แล้วแต่เนาะเราต้องมีสติเราต้องระมัดระวังหรือว่าต้องรู้ให้ทันคนเนาะเราจั่งสิบ่ได้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเนาะพี่น้องเนาะคือจั่งสาวบัวประสบพบพ้อที่ผ่านมาเนาะก็หลังจากที่สาวบัวทำงานขายก๋วยเตี๋ยวมาได้สักระยะหนึ่งเนาะสาวบัวก็ได้เปลี่ยนงานอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าเปลี่ยนงานอีกรอบหนึ่งก็สิเป็นงานเกี่ยวกับอาหารคือเก่าเนาะอันนี้คือเป็น มาอยู่ร้านข้าวแกงพี่น้องมาอยู่ร้านข้าวแกงอยู่ในอั่นบริเวณกรุงเทพนี่แหละเนาะแต่ว่าก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยก็ยังว่าบุญวาสนาเนาะพี่น้องบุญวาสนาของสาวบัวเนาะแบบว่า คือคืออย่างที่สาวบัวเว้าให้ฟังเนาะเกิดเกิดมานี่คือเกิดมาเพื่อ เพื่อ พ่ายแพ้ทุกอย่างอีหลีพี่น้องเนาะเกิดมาเหมือนกับว่าคนเกิดมามีกรรมเนาะเว้าง่ายๆว่าสาวบัวนี่เหมือนคนเกิดมามีกรรมเหมือนอ่าโดนฟ้าแกล้งหรือว่าอ่า เหมือนเหมือนกับว่าชีวิตนี่เกิดมาเพื่อความผิดหวังพี่น้อง ก็ไปทำงานเนาะก็ตอนนั้นก็อายุก็บ่หลายเดะพี่น้องอายุประมาณ อ่า สิบหกเนาะประมาณอายุสิบหกปีเนาะพี่น้องเนาะอายุสิบหกปีก็มาทำงาน ตื่นตั้งแต่ตีสองพี่น้องเนาะเฮ็ดงานขายข้าวแกงตื่นตั้งแต่ตีสองเพื่อสิมาเตรียมนั่นเตรียมนี่เตรียมเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละ พอเฮ็ดงานผ่านไปได้หนึ่งเดือน เดือนแรกสาวบัวได้รับเงินเดือนเนาะพี่น้องเนาะเดือนแรกสาวบัวได้รับเงินเดือนเงินเดือนอ่าเดือนหนึ่งก็บ่หลายดอกพี่น้องเนาะเดือนหนึ่งก็บ่หลายก็สมกับค่าแรงในสมัยนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สาวบัวก็ได้รับค่าแรงไปหนึ่งเดือนเนาะก็ภูมิใจหั้นนะพี่น้องภูมิใจว่าอ่าเราอย่างน้อยถึงแม้นว่าเราสิเคยผิดหวังมาหลายเทื่อแต่ว่า ครั้งนี้เนาะ เราก็ยังได้รับเงินแล้วก็ได้ส่งให้พ่อให้แม่ได้ใช้เนาะพี่น้องคือสาวบัวได้รับเงินมานี่คือ คือด้วยความที่แบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเนาะเห็นเห็นว่าได้เงินแล้วนี่ก็คืออยากให้พ่อให้แม่ได้เห็นนำเนาะ ก็ส่งให้พ่อให้แม่หมดบ่ได้เหลือไว้บ่ได้เก็บไว้อิหยังเนาะคิดแค่ว่าเพราะว่าอยู่หั้นก็คือสถานที่ก็มีให้อยู่มีให้พักมีหม้องให้อยู่ให้อาศัยให้อยู่ก็คือกินอยู่ครบพร้อมเนาะสาวบัวก็เลยส่งเงินให้พ่อให้แม่ อ่าไปเบิดเลยในเดือนนั้นเนาะและหลังจากนั้นสาวบัวก็ทำงานต่อไปทำงานต่อไป แต่บัดพอสิ้นอีกเดือนที่สองพี่น้องเอ้ยอั่น กรรมเวรเนาะพี่น้องเนาะ จั่งแม่นกรรมเวรของสาวบัว พอสิ้นเดือนที่สองแต่ว่าเจ้านายดีดีพี่น้อง คือคำเว้าคำจาดีดี เอิ้นเรานี่บ่ได้เคยบ่เคยว่าคำหยาบบ่เคยด่าบ่เคยร้าย อยากกินหยังเพิ่นก็ซื้อให้กิน เพิ่นก็เอิ้นเหมือนกับว่าเราเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นหั้นล่ะ แต่ว่าพอสิ้นเดือนมาเนาะ เหมือนกับว่าถึงเวลาสิ้นเดือนมาปุ๊บเราก็ต้องแบบว่ารอเนาะ รอเงินเดือนแบบว่าประมาณแบบว่า เอ๊ะ มื้อใดเพิ่นสิมาจ่ายเราน้อ ผ่านไปมื้อหนึ่งก็แล้ว มื้อสองก็แล้วเนาะ บัดทีนี้ก็สาวบัวก็เลย อั่น ลองไปถามว่า อั่น มื้อใดสิได้เงินเดือน เพราะว่าพ่อแม่ทางบ้านเพิ่นก็คองอยู่ แต่ว่าผู้ผู้เจ้านายนี่ก็ตอบมา แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยร้ายบ่เคยหยังเดะ เพิ่นก็ตอบมาแค่ว่า อั่น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิจ่ายเพิ่นว่าช่วงนี้กำลังยุ่งยุ่งอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวสิจ่าย อ่า ก็ด้วยความที่แบบว่าเราเราเราก็คิดว่า โอ้ คงสิบ่มีปัญหาเนาะ สาวบัวก็ อ่า รอไปรอไปผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ก็ยังเงียบ ก็ไปถามอีกเทื่อหนึ่ง ถามอีกเทื่อหนึ่งบัดนี้เพิ่นก็ตอบว่า อั่น เดี๋ยวก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้นะพี่น้อง อั่น ตอนนี้ป้าเปียแชร์อยู่ เดี๋ยวให้ป้าเปียแชร์ได้ เดี๋ยวป้าจะจ่าย ก็ด้วยความที่เราเป็นเด็กน้อยเนาะ เพิ่นเว้าจั่งใดเราก็เชื่อเพิ่นหั้นนะ ก็คิดแค่ว่า โอ๊ย มันคือสิแม่นแบบนั้น ด้วยความที่รู้เท่าบ่ถึงการณ์หรือว่ารู้บ่ทันคนเนาะพี่น้อง สาวบัวก็ทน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 ทำไปก็ผ่านอีกเดือนหนึ่ง อั่น เดือนที่สองเนาะที่ที่สาวบัวคือคือหมายถึงว่าเดือนที่ผ่านมาเพิ่นก็ยังบ่ทันได้จ่ายเนาะ จนทนไปอีกเนาะ รอไปจนผ่านไปอีกเดือนหนึ่งพี่น้อง พอผ่านไปอีกเดือนหนึ่งบัดทีนี้ก็เลยมาถามเพิ่นอีกคืนว่า อ่า ตอนใดสิได้รับเงินเดือน เพราะว่าเดือนที่แล้วก็ยังบ่ทันได้รับ เพิ่นก็เลยเว้าความเก่าแหละพี่น้องว่า อ่า เดี๋ยวก่อนสิลูก เพิ่นว่าเดี๋ยวป้าเปียแชร์ได้ก่อน เพิ่นว่าตอนนี้ป้ายังเปียไม่ได้ว่าซั้นเนาะ ก็เชื่อเพิ่นอีกพี่น้อง ด้วยความที่แบบว่าด้วย คือคือชีวิตนี่คือผ่านผ่านแบบว่า อ่า การถูกตั๋วมาก็ก็เคยผ่านแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่าเห็นว่าเพิ่นดีนำเพิ่นเว้าดี อยากกินหยังเพิ่นก็ซื้อให้กิน อ่า อยากได้ อั่น เสื้อผ้าอิหยังนี่ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นี่สาวบัวบ่ได้เก็บไว้กับตัวเจ้าของเนาะ เพิ่นก็สิบอกไว้ประมาณแบบว่า อ่า ถ้าอยากกินอะไรก็บอกนะ อยากได้อะไรก็บอกนะ เดี๋ยวจะซื้อให้ อิหยังประมาณนี้เนาะ ก็คิดว่าเพิ่นดีนำเราเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นดีบ่เคยร้ายบ่เคยด่าบ่เคยจ่ม แต่ว่าเสียอยู่หม้องเดียวคือพอถึงเวลาเงินเดือนออกมาเหมือนกับว่าบ่ายเบี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่ายเบี่ยงจั่งซี้จั่งซั้น จนผ่านมาสองเดือนเนาะ สาง สองเดือนที่สาวบัวบ่ได้รับเงินเลยจากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เข้าเดือนที่สามบัดทีนี้ คือเหมือนกับว่าเริ่มมีความคิดแล้ว เริ่มมีความคิด เริ่มมีความแบบว่า อ่า รู้สึกได้ถึงความที่แบบว่าอาจสิถูก ถูกตั๋ว ถูก อ่า อิหยังสักอย่างเนาะ สาวบัวก็เคย แต่ว่าตอนนั้นนี่คือปรึกษาไผบ่ได้ เพราะว่าบ่มีญาติบ่บ่มีพี่น้องบ่มีไผ โทรศัพท์กับตัวเองก็บ่มีเนาะ คันอยากโทรคือไปโทรตู้ ก็บ่ได้ปรึกษาไผ เพราะว่าบ่ได้รู้จักไผอีกเนาะ คือคันนอกจากแต่พ่อกับแม่แล้วก็คือบ่ได้รู้จักกับไผเนาะ ก็สาวบัวก็ อ่า บ่จักบ่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดแบบใด เพราะว่าคันสิไปก็ไปต่อบ่ได้เนาะ ก็คือทนทำงานไปอีกสักระยะหนึ่ง จนผ่านมาอีกเดือนที่สามพี่น้อง ก็ถามเพิ่นเพิ่นก็เว้าอีกความเก่าเพิ่นก็ว่าอ่าเปียแชร์ได้ก่อนเดี๋ยวจะให้เพิ่นว่าแต่ว่าเว้าดีเดะบ่ได้ร้ายบ่ได้จ่มหลังจากที่ผ่านสามเดือนไปก็คือคือโตสาวบัวเองนี่คือบ่มีทางออกแล้วแล้วก็บ่รู้ว่าสิสิไปทางใดเพราะว่าเงินในกระเป๋าบ่มีจักบาทแล้วก็บ่รู้จักไผอีกเนาะแต่ว่าบัดนี้ในความโชคร้ายเนาะก็ยังมีความโชคดีก็คือคนที่อยู่ในตลาดนำกันเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็สังเกตเห็นว่าสาวบัวมีสีหน้าที่แบบว่าบ่ชื่นบ่บานแบบสีหน้าเศร้าหมองแต่ก่อนสาวบัวโตน้อยน้อยพี่น้องเป็นคนผู้น้อยๆจ่อยๆเนาะด้วยความที่ว่าเรายังเป็นเด็กน้อยแต่ว่าเรามาทำงานแบบว่าทำงานทำงานหนักตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเนาะก็ผู้น้อยๆจ่อยๆสมัยนั้นเนาะบัดทีนี้อั่นเพิ่นขายหมูทุกมื้อนี้ก็ยังจื่อเพิ่นได้อยู่แล้วก็อ่าถ้าแม่นว่าอั่นเพิ่นได้เบิ่งสาวบัวในตอนนี้เนาะอ่าพี่หนึ่งเนาะชื่อเพิ่นพี่หนึ่งเพิ่นขายหมูในตลาดนั้นคันพี่หนึ่งถ้าพี่หนึ่งถ้าพี่หนึ่งได้ดูคลิปนะถ้าเผื่อว่าพี่หนึ่งได้ดูคลิปเนาะอ่าเผื่อเผื่อจำได้เนาะก็คืออ่าน้องบัวในวันนั้นเนาะน้องบัวในวันนั้นที่พี่หนึ่งเคยช่วยเหลือเนาะก็คือเพิ่นก็มาส่งหมูส่งหยังให้ให้ในร้านประจำอะนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อ่าลักษณะประมาณแบบอ่าหยอกกันถามข่าวถามคราวกันเนาะบัดทีนี้สาวบัวก็เลยมีความมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราสิลองแบบว่าอ่าอั่นคุยให้คนแบบว่าคนใกล้ชิดเราหรือว่าอิหยังที่ที่พอสิช่วยเหลือเราได้อิหยังประมาณนี้เนาะสาวบัวก็ก็เห็นแต่พี่หนึ่งหั้นล่ะพี่หนึ่งที่เพิ่นมาส่งหมูให้ประจำแต่ว่าก็ยังบ่กล้าคุยเพราะว่าบ่ได้สนิทสนมกันถึงขนาดนั้นเนาะแต่ว่าคือพี่หนึ่งอะเลาก็รู้สึกได้ถึงความที่แบบว่าอั่นเห็นสีหน้าบ่ชื่นบ่บานเนาะเหมือนกับคนแบบคนมีความทุกข์คนแบกโลกไว้ทั้งโลกอิหยังประมาณนี้เนาะโตน้อยน้อยจ่อยจ่อยเลาก็เลยเลาก็เลยมาถามเนาะมื้อนั้นว่าอั่นอีหล่ากินข้าวไปเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เป็นคนภาคอีสานคือกันอั่นก็เลยบอกเพิ่นว่าอั่นยังบ่ทันได้กินจ้าเพิ่นว่าอั่นอีหล่าอั่นอั่นเดือนใดสิเมือบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะก็เลยเว้าว่าอั่นโอ๊ยหนูคือสิบ่ได้เมือง่ายดอกเพราะว่าอั่นหนูบ่มีเงินว่าซั้นอั่นด้วยความที่แบบว่าบ่รู้ว่ามันหลุดปากได้ออกจั่งใดคือเราคิดไว้อยู่แล้วว่าเราต้องหาไผสักคนที่มามาช่วยเหลือเราในตอนนั้นเนาะบัดทีนี้พี่หนึ่งเลาก็เลยถามว่าเอ้าเฮ็ดงานจั่งใดคือบ่มีเงินก็เลยว่าจั่งซี้แต่ว่ามื้อแรกสาวบัวบ่กล้าเล่าสาวบัวบ่กล้าเล่าก็เลยแบบว่าโอ๊ยก็เว้าเว้าหยอกไปจั่งซั้นล่ะก็เลยเลยทำเป็นแบบว่าอ่าแก้ตัวไปทำทำทีว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นแต่ว่าพออ่าพอหลังจากนั้นเนาะก็มาคิดกลับคืนมาอีกทีหนึ่งหรือว่าเราสิพึ่งคนคนนี้ได้เนาะก็มีความมีมีความคิดว่าเราอาจสิพึ่งเพิ่นได้หรือว่าอาจสิขอความช่วยเหลือจากเพิ่นได้เนาะบัดนี้ก็คือเพิ่นมาส่งหมูอีกมื้อมื้อต่อมาเนาะเพิ่นก็เลยมาถามอีกบัดนี้ถามความเก่าแหละว่าอั่นอยากเมือบ้านบ่อิหยังประมาณนี้ เพิ่นก็เลยถามว่าเป็นคนทางใดก็เลยบอกเพิ่นว่าเป็นคนทางประเทศลาวสมัยแต่ก่อนนี่บ่กล้าเว้าเดะพี่น้องแต่ว่าคันบ่จำเป็นอีหลีสิบ่บ่กล้าบอกเดะว่ามามาจากประเทศลาวจั่งซี้จั่งซั้นเนาะเพราะว่าย้านเพราะว่าบ่มีบัตรบ่มีหยังพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็เลยถามว่าเป็นคนทางใดก็เลยบอกว่าเป็นคนลาว เพิ่นก็เลยเว้าว่าเอ้ามีญาติพี่น้องบ่หรือว่ามีมีเบอร์โทรที่สิติดต่อไผได้บ่ก็เลยบอกว่าบ่มีพี่น้องแล้วก็บ่มีเบอร์โทรที่สิติดต่อไผเพราะว่าโทรศัพท์ก็บ่มี บัดนี้พี่หนึ่งก็คือเหมือนกับว่า บุญบุญช่วยสาวบัวหั้นล่ะพี่น้องในตอนนั้นเนาะ เลาก็เลยเลาก็เลยมาถามมาถามแบบตรงตรงเลยว่า อั่นถามตรงตรงแหน่เลาว่า อั่นอยู่นี่ได้เงินเดือนเท่าใด คือ อั่นได้ยินเพิ่นถามหั้นนะพี่น้องได้พอได้ยินเพิ่นถามแบบนั้นปุ๊บ คือแบบ เหมือนกับว่า โอ้มัน มันถึงจุดแล้วเนาะมันถึงจุดที่เราเราต้องแบบเราต้องเว้าออกมาแล้วเพราะว่าตอนแรกนี่ที่บ่กล้าเว้านี่เพราะว่าย้านว่าเพิ่นรู้จักกันแล้วเพิ่นสิไปเว้าสู่กันฟังอิหยังประมาณนี้แต่ว่าในลักษณะอ่าท่าทางที่เพิ่นเข้ามาถามก็คือลักษณะแบบว่าถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยด้วยความที่แบบว่าเห็นเราสีหน้าบ่ชื่นบ่บานและเทื่อห่าลางเทื่อเพิ่นสิช่วยเหลือเราได้อิหยังประมาณนี้เนาะ สาวบัวก็เลยก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังเนาะก็คือตอนที่สิเว้านี่บ่กล้าเว้าในร้านเดะพี่น้องก็คือ อั่นบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวอั่น อั่นขอคุยนำได้บ่จักเล็กจักน้อยแต่ว่าสิบ่คุยอยู่นี่สิไปคุยอยู่อยู่ข้างนอกอิหยังประมาณนี้เนาะเพราะว่าคันคุยอยู่หั้นก็ย้านเพิ่นได้ยินหั้นนะย้านได้ยินย้านเพิ่นได้ยินแล้วย้านเพิ่นสิอั่นเฮ็ดบ่ดีกับเราหั้นนะพี่น้องหมายถึงว่าย้านเจ้านายเฮ็ดบ่ดีกับเราเนาะ ก็เลยไปตั๋วเจ้านายเว้าว่าสิอั่นสิออกอั่นไปซื้อเบิ่ง สิสิย่างออกไปซื้อเครื่องจักเล็กจักน้อยเพิ่นก็เลยว่าอ่าก็ไปก็เพราะว่าสาวบัวสิไปหั้นมานี่นี่คือเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ห้ามเพิ่นก็บ่ได้ว่าเนาะก็เลยไปนัดคุยกับพี่หนึ่ง พี่หนึ่งก็เลยอั่นถามความความเป็นมาหั้นล่ะว่าสาวบัว เป็นจั่งใดกินจั่งใดอยู่จั่งใดได้เงินเดือนเท่าใดสาวบัวก็เลยได้เล่ารายละเอียดให้เพิ่นฟังว่าสาวบัวมาอยู่นี่เป็นเวลาสี่เดือนแต่ว่าสาวบัวได้รับเงินเดือนแค่หนึ่งเดือนเนาะหลังจากนั้นสาวบัวก็บ่เคยได้รับเงินเดือนอีกเลย เพิ่นก็เลยแบบเพิ่นก็ตกใจเนาะเพิ่นก็บ่คิดว่าเพิ่นสิมามาเจอแบบนี้หั้นนะก็อันนี้คือเรื่องราวจริงๆเดะพี่น้องสาวบัวบ่ได้บ่ได้ปั้นขึ้นมาเล่าจริงๆน่ะเรื่องราวของสาวบัวมันมันหนักกว่านี้อีกแต่ว่าอ่าส่วนใดที่ที่เว้าบ่ได้สาวบัวก็บ่เว้าเนาะแต่ว่าส่วนนี้ก็ ที่เว้านี่ก็คืออยากฝากเป็นอุทาหรณ์เนาะพี่น้องเนาะที่เว้านี่บ่ได้แม่นมีจุดประสงค์อิหยังแต่ว่ามีมีจุดประสงค์ที่แบบว่าอยากฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆคนเนาะว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆทุกมื้อนี้ก็มี ทุกมื้อนี้ก็มีคือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็อาจสิมีน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน อย่างที่สาวบัวเว้าเนาะมันก็มีทั้งคนดีมีทั้งคนที่อ่า ต้มตุ๋นหรือว่าหากินกับคนอื่นเนาะก็คือสาวบัวก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้เพิ่นฟังทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นก็เกิดความสงสารนั่นแหละเนาะเพิ่นก็เลย ถามว่าอ่าสิให้เพิ่นช่วยจั่งใดได้แหน่เพราะว่าเบอร์โทรอิหยังติดต่อไผก็บ่มี อ่าคันบ่มีพี่บ่มีน้องเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิช่วยไปทางใดเนาะสาวบัวก็คือ ตัดสินใจเลยในมื้อนั้นพี่น้องตัดสินใจแบบว่าอยากออกให้ให้พ้นจากหม้องนั้นเนาะสาวบัวก็ขอร้องพี่หนึ่งว่าให้ให้พาสาวบัวออกจากหม้องนี้ให้แหน่ เพิ่นก็เลยถามว่าถ้าออกจากหม้องนี้สาวบัวสิไปอยู่หม้องใดก็คือเว้าเว้าตรงๆเลยพี่น้องในตอนนั้นสิขอไปอยู่นำเพิ่นส่ำซาว่าหางานใหม่ได้หรือว่าอิหยังจั่งใดขอแต่เพียงแต่ว่าเพิ่นเพิ่นยอมช่วยเหลือเนาะคือบ่ได้คิดเรื่องอื่นบ่ได้คิดเพื่อว่าอ่าถ้าไปอยู่กับเพิ่นแล้วสิเป็นแบบใดก็บ่ได้คิดเพิ่นเนาะสาวบัวก็เลยอ่าขอร้องว่าให้เพิ่นนั่นหางานให้ใหม่แต่ว่าให้ปกปิดว่าสาวบัวไปอยู่กับเพิ่นท่าส่ำซำหางานเนาะเพิ่นก็ตกลงโอเคสาวบัวก็ออกจากบ้านหลังนั้นตอนกลางคืนเลยพี่น้องตอนที่หลังจากที่ปิดร้านปิดหยังเนาะเที่ยงคืนสาวบัวก็อ่าออกจากบ้านหนีออกจากบ้านส่ำละครอีหลีพี่น้องเนาะส่ำส่ำชีวิตชีวิตจริงนี่มันยิ่งกว่าละครนั่นที่สาวบัวเว้ามานี่บ่ทันได้ครบเดะนี่พี่น้องแต่ว่าอ่าส่วนใดที่มันเว้าบ่ได้สาวบัวก็บ่เว้าเนาะ สาวบัวก็ออกออกจากบ้านหลังนั้นแล้วเพิ่นก็ดีดีพี่น้องเพิ่นก็อ่าหาบ่อนอยู่บ่อนนอนให้เพิ่นก็อยู่ห้องเช่าน้อยๆนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่า ก็เป็นความโชคดีของสาวบัวพี่น้องเนาะเพิ่นก็ด้วยความที่เห็นว่าสาวบัวเป็นเด็กน้อยหั้นล่ะเป็นตาแบบว่าน่าสงสารเนาะเพิ่นก็บ่ได้คิดว่าสินั่นสินี่กับสาวบัวเนาะ ก็คือ เว้าง่ายๆว่าสาวบัวหลังจากที่อั่นออกจากนั้นได้พี่น้อง อั่นคิดบ่ออกซอกบ่เข้าเนาะ นั่งไห้นอนไห้อยู่พี่หนึ่งเลาก็พยายามหางานให้ก็บ่มี งานอยู่แถวนั้นก็บ่มีคือมีแต่ว่าเพิ่นต้องการแต่คนมีบัตรแต่ว่าสาวบัวบ่มีบัตรเนาะ สาวบัวก็อยู่พักนำเพิ่นน่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะเฮ็ดจั่งใดก็หางานบ่ได้ ก็คือเว้าง่ายๆว่าในความคิดตอนนั้นคือสาวบัวเบิดหวังแล้วเนาะก็คือ แบบมันมันไปต่อบ่ได้แล้วหั้นนะคือแบบ คือมันเจอ เหมือนเหมือนกับว่ามันแบบมันบีบมันบีบหัวใจหั้นนะพี่น้อง ก็คือตัดสินใจเนาะตัดสินใจว่า อยากกลับบ้านแต่ว่าตอนนั้นคือบ่มีเงินค่ารถบ่มีหยังเนาะแต่ว่าคือ คันสิไปทำงานก็บ่มีไผรับพี่น้อยเลาก็เลยสงสารเนาะตอนนั้นก็ค่ารถก็บ่หลายดอกพี่น้อง พี่น้อยเลาก็เลยถามว่าเอาจั่งซี้เลาว่าให้กลับเมือตั้งหลักอยู่บ้านซะก่อนเพราะว่าคันอยู่แบบนี้คันอยู่แบบนี้ต่อไปมันก็ มันก็บ่ได้หั้นนะเพิ่นก็เลยด้วยความที่เพิ่นเห็นใจเราว่าเราเป็นเราเป็นเด็กน้อยนำแล้วก็แบบ อั่นเกิดเป็นมื้อบ่เฮ็ดหยังมีแต่ไห้กับไห้คือแบบ เด็กน้อยที่แบบ สิ้นหวังแล้วหั้นนะพี่น้องคือเบิดเบิดอนาคตแล้วในตอนนั้นก็คือ เว้าง่ายง่ายว่ายอมแพ้เนาะพี่น้องเนาะยอมแพ้ต่อโชคชะตาเนาะเพราะว่ามัน มันมันเป็นอิหยังที่แบบว่า รับบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะในในตอนนั้น คือความรู้สึกมันมันแย่พี่น้อง มันแย่ไปเบิดคิดคิดทางหาทางออกก็บ่มีหั้นนะพี่น้อง บ่มีอั่นพี่น้องก็บ่มี เบอร์โทรก็บ่มีติดต่อไผเนาะสาวบัวก็เลย อ่า คุยกับพี่หน่อยว่าถ้าถ้าสาวบัวสิกลับบ้านพี่หน่อยพอสิมีวิธีช่วยบ่เพิ่นก็เลยเว้าว่าก็พอสิช่วยได้อยู่แต่ว่าหั้นช่วยได้แต่ค่ารถเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำคือกันแต่ว่าด้วยความที่เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นำกันเนาะพี่หน่อยเพิ่นก็เลยให้เงินค่ารถหนึ่งพันบาทตอนนั้นเนาะหนึ่งพันบาทตอนนั้นถือว่าหลายเดะพี่น้อง เพิ่นก็ไปส่งไปส่งอยู่ที่อั่นสถานีหมอชิตเนาะสาวบัวก็อ่าก็คือเหมือนกับว่า อั่นหอบความผิดหวังกลับคืนไปเนาะพี่น้องเนาะหอบผิดหวังกลับคืนไปก็คือเหมือนกับว่า ในความคิดของเราครั้งนี้ก็คือมัน บ่ประสบผลสำเร็จแล้วเนาะก็คือมันผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะสาวบัวก็เลยตัดสินใจว่า สิขอกลับไป อั่นฟื้นฟูสภาพร่างกายจิตใจซะก่อนเนาะให้มันดีขึ้นซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็อ่าเดี๋ยว สำหรับเรื่องราวตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนที่สาวบัวเดินทางกลับไป มีเรื่องราว มีเรื่องราวเกิดขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเรื่องราวที่สิเกิดขึ้นอ่าในระหว่างการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นเรื่องราว อ่าแบบใดเนาะเดี๋ยวพี่น้องจั่งค่อยติดตามรับชมใน อี พี ต่อไปเนาะสำหรับ อี พี นี้เนาะพี่น้องเนาะคันสิเว้าไปหลายมันสิยาวเนาะเดี๋ยวให้พี่น้องรอติดตามรับชมว่า ในตอนที่สาวบัวเดินทางกลับบ้านสาวบัวได้ประสบพบพ้ออิหยังแหน่สิเป็นเรื่องดีหรือสิเป็นเรื่องร้ายเนาะพี่น้องเนาะก็อยาก อ่าให้พี่น้อง รอไปชมใน อี พี ต่อไปเนาะสำหรับ อี พี นี้เนาะหรือว่าสำหรับในคลิปนี้สาวบัวก็สิขอจบเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนจั่งค่อยติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเนาะถ้าผู้ใดที่บ่อยากพลาด คลิปต่อไปเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปอ่าสำหรับในมื้อนี้เนาะสาวบัวก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่คอยติดตามสนับสนุนเป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะก็ขอบพระคุณ อ่าทุกๆกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับในคลิปนี้สาวบัวก็อ่าลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนจั่งมาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสาวบัวก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมเด้อเนาะพี่น้องเนาะคอยติดตามรับชมใน อี พี ต่อไปเด้อพี่น้องเนาะขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณหลายๆ